มื้อนี้บ่ยากแม่นบ่
ค่ะ ฮัลโหลค่ะได้ยินบ่น้อ
ได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่
ค่ะเป็นจั่งใดฝนตกบ่ค่ะคุณพ่อ
ได้ยินอยู่ โอ้ยฝนบ่ตกสองมื้อแล้วฮ้อนก็ฮ้อน
บ่อยู่นี่อู้ฝนตกดิเดี๋ยวนี้ก็ฝนตกดิพ่อเสียงฝนจากจากอยู่ข้างนอก
มีฝนดีเนาะปีนี้เนาะทางอุดรไหม
ค่ะ แม่นค่ะตก
ค่อยคุ้ม
ตกแต่6 โมงเช้าแต่ตอนนี้ยังบ่เช้าอยู่พ่อ
โอ้ดีกว่าดีกว่าเขาสิได้งาม
ค่ะมื้อนี้ก็มากับบรรยากาศตอนสวยๆฝนตกพร้อม บรรยากาศแบบนี้แหละเนาะพ่อคนจังมักมันจังบ่ร้อนเนาะค่ะ
แม่นๆแต่บ่ฮ้อน
<laughs> ค่ะ
อากาศชุ่ม
อันนี้ก็ค่ะพ่อ
อากาศชุ่มดีเนาะ
ค่ะครึ้มเอาทางบ้านพ่อครึ้มแม่นบ่ค่ะแต่บ่ตก
บ่ตกแต่ว่าครึ้มห่างๆขี้ฟ้าสีขาวๆไหม
อืมอันนี้ตกมืดมาเลยพ่อหนาวพ่อมื้อนี้
มันบ่ครึ้ม ก็ดีแต่ว่า
จ้ะออกบ้านบ่ได้เลย กะมื้อนี้อันนี้กะคุณพ่อเซียนอิหยังก็พ่อจันเซียนภูเขียวบ่ค่ะ
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวหนูเขียนแป๊บนึงนะคะพ่อ
แม่นครับ ครับครับ
พ่อจันเซียนภูเขียว มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสบอกคุณพ่อ
โอ้ยพ่อบ่ได้ไปไสดอกอยู่แต่บ้านล่ะนั่งเบิ่งเลขอยู่นี่ล่ะนั่งเบิ่ง สูตรนั่นสูตรนี่ไปเรื่อยตามภาษาคนมักเลขเนาะ
ค่ะ
โอ้เลขของมันแม่นคักเด้สุดยอดเลยว่ะ
ค่ะงวดนี้
โอ้ย
ของคุณพ่อมีโตใดแน่น้อค่ะ
เอ้าถ้าเลขสามตัวก็ มี072 172
เดี๋ยวได้พ่อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเขียนไปนำเนาะพ่อเนาะ บนแม่นบ่ค่ะพ่อ
บนอย่างเดียว
บนมีหยังแหน่ก็พ่อ
072 172
เดี๋ยวเด้อค่ะ 072 172บ่ค่ะ
ครับ แล้วก็372 472มีส่ำนี้
โอ้บนมีสี่หางบ่พ่อ
ครับกันสองตัวก็
เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยว372แล้วก็472มันบ่ค่ะ
ครับตัวสำคัญอ่ะ372 472นี่ล่ะ
อืมตัวสำคัญสองแถวนี่เนาะพ่อเนาะ
คือมาหลักร้อยก็คือ3ล่ะ
ถ้าสี่ไม่มาหลักร้อยจะเป็นสามทันทีแมันบ่พ่อ
ถ้าสุด ครับบัดนี้สมมติว่าสองเด้อ
ค่ะ
ถ้าสองบ่มาก็เป็น1กับ3
ถ้าสองไม่มา
บัดนี้
ค่ะ
เป็น1กับ3หลักหน่วย
ค่ะ
มันก็นี่มันพ่อก็เลยเขียน ไว้ วันนี้ว่า71 72 73มีส่ำนี้ล่ะ
บนแม่นบ่คะพ่อ
บน
เดี๋ยวนะคะ มี 71
มันออกแบบนี้ประจำนะ
ค่ะ
อันบุญน้ำโชคมันออกแบบนี้ประจำเด้
71 72
พ่ อมันทึกไว้มัดมันออกแบบใดแบบใดน่ะ
ค่ะ
เรามาตั้งแต่417พุ่นน่ะออกแบบนี้มัด
สุเป็นจั่งซี้เบิดเลยแม่นบ่พ่อ
ลักษณะนี้ โอ้ยเข้าทุกวันเลยเหรอเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ค่ะงวดนี้ของเฮามีลางบ่ค่ะพ่อ
บ่คุณพ่อเวทลางก็มันบ่
อ๋อของคุณพ่อเป็นสูตรบนอย่างเดียวเนาะ
ครับบนอย่างเดียว
มีวิ่งบ่พ่องวดนี้วิ่ง
ลางบ่ เอาวันนี้ก็วิ่ง7วิ่ง2เด้อ
วิ่ง7บ่ค่ะวิ่ง7รอง2 แม่นบ่ค่ะ
ตัวเดียว ครับ ตัวเดียว
เด่น เด่น 7รอง2 เนาะ
ร่อง 2 ครับ วันนี้กันบ้านได้เงินนะครับเด้อ บุญมาโชค
งวดนี้แม่นบ่พ่อ
ว่าคันบ้านได้เงินครับเตรียมรับทรัพย์ได้เลย
งวดนี้ถ้าเลขที่ชุดที่พ่อปล่อยมานี่บ่อั้นเตรียมรับทรัพย์แม่นบ่พ่อ
ผมว่า ครับผม ย่านตะอันล่ะเพราะว่า
ค่ะ งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์เนาะค่ะแต่ว่าตามที่หนูเบิ่งที่พ่อส่งเลขมาให้ตลอดน่ะก็เข้าค่ะ
ครับ อันนั้นยังเฮ็ดยังบ่ทันได้แม่นปานใดได้เฮ็ดไปนะเฮ็ดไปให้เบิ่งให้ซื่อๆ
ค่ะ
บัดนี้เข้าไปได้บาดเต็ม 100% แล้ว
งวดนี้100%เลยแม่นบ่พ่อ
ครับ 100% เลย
โอ้โห เลขสามตัวพ่อมั่นใจตัวใดก็ค่ะ
มั่นใจในชุดนี่แหละ4หางนี่แหละ
เอาสี่หางเลยเนาะพ่อเนาะ
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อถ้าบ่ที่แน่ๆคือ372 472แต่ว่า172 072ก็เป็นร่องหรืออาจจะเป็น ที่แน่ซื้อบ่ล่ะครับ4หางนึงมันก็บ่หลายดอก
ค่ะปานนี้
ครับ4 หางล่ะ
สองตัวมีสามหางแค่นี้บ่พ่อ
ครับ2ตัวก็มี3หางเท่านั้นล่ะมันออกแบบนี้ตลอดไหม
อืม
ตั้งแต่417มาพอจับจุดได้เนาะโอ้มันออกแบบนี้ต้นเดียวก็ได้เขียนไว้
ค่ะ
เขียนไว้เขียนไว้ โอ้พักมาเรียกยังว่า ซื้อเลยครับบุญไม่โชคนำเลยงวดเนี่ยอยากได้เงินแสนเงินล้าน
ค่ะ ค่ะคุณพ่อว่าถ้างวดนี้ไม่อั้นซื้อเลยเนาะเตรียมรับทรัพย์เงินแสนเงินล้านแม่นบ่คะพ่อ
โอ้ ผมว่านี่ อยากได้ซ้ำใดซื้อเลยครับงวดนี้คันถ้าบ่อั้นน่ะ
อืมหนูย้านแต่ไหนมันคือโพดคือโพดแต่พ่อ72เพิ่นบ่ขายเลยเด้อค่ะตอนนี้
แม่นอยู่
ค่ะ
งวดหน้าคิดว่าสิสับขาหลอกอยู่
แม่นบ่ค่ะแต่ว่าบางอาจารย์เพิ่นก็ คอมเมนต์มาเนาะค่ะว่าเลข72เป็นเลขดับเนาะค่ะแต่ว่าเราก็บ่รู้เนาะค่ะเพราะว่าอยู่กองเพิ่นบ่มีเลขดับเนาะพ่อเนาะ
บ่มีดอก
จ้ะ
เอ้าครับมันก็ยังมีตัวรองอยู่เด้71 73เด้
เนาะหนูย้านเนี่ยมักนำอยู่แล้วเป็นตาเป็น47อิหยังสิวินเอาที่ในสามโตจั่งซี้ก็ได้อยู่แม่นบ่พ่อ
โอ้ย ที่แน่ๆคือจัง372 472ล่ะครับ
ที่แน่ๆตอนนี้เนาะ
เพราะว่ามันออกมาในสูตรเด้สูตรเป็นแบบนั้นเด้
ค่ะ
แต่ว่าสอง งวดที่แล้วสามงวดที่แล้วสามก็อยู่ตำแหน่งสองคือเก่าล่ะอยู่แบบเดิมเลย
ค่ะ ค่ะเอาอีกที่หนึ่งพ่อหนูขออีกรอบหนึ่งถ้าสามไม่มาจะเป็นสี่อยู่หลักใดก่อนค่ะพ่อ
หลักร้อยครับหลักร้อยสามกับสี่หลักร้อย
หลักร้อยเนาะ สามกับสี่อยู่หลักร้อยเนาะ
ครับ ถ้าสามกับสี่มากๆก็หนึ่งกับศูนย์ครับสี่ตัวนี่แหละ
อ๋อ
ไปบ่พ้นสี่ตัวครับ หลักร้อยมีซ้ำนี่
แล้วก็หนึ่งกับศูนย์เนาะพ่อเนาะ
0 1 2 4ครับ
เดี๋ยวหนูเขียนให้ FC ท่านผู้ชมมึงก่อน
ย่านตาอันแล้วย่านแต่ในมือบ่รับแล้วได้ยินข่าวว่าอันหลายเด้อเดี๋ยวนี้
ค่ะพ่อสำนักใดก็มาตัวเดียวกันเบิดที่พ่องวดนี้
งวดหน้าว่า อันแบบนี้เขาบ่ได้เงินเด้เนาะ
ค่ะแม่นพ่อซื้อบ่ได้ ลอตเตอรี่ก็บ่มีพ่อเบิดแล้ว
ซุมมันซุมเขาอันหัวดีน่ะเขาเห็นอันคลิปที่ออกไปเขาเอาไว้แล้วเขาเก็บไว้หมดแล้วเขาบ่เอามาขายหรอก
<laughs>
เพราะว่าคันพ่อปล่อยไปมันแม่นโลดเด้
อื
คิดว่า
ม
แล้วนี่เฮ็ดสูตรพัฒนาขึ้นมาสุดยอดเลยจ้ะนะ
สูตรใหม่บ่นี่ค่ะพ่อ
สูตรใหม่เนาะ
สูตรใหม่เนาะ
สูตรใหม่แล้วเดี๋ยวนี้บ่หลายเด้อบ่เกินสามหางสี่หาง
ค่ะ งวดนี้แม่นอยู่ทุกๆเที่ยที่พ่อส่งมาให้เบิ่งตอนที่เรายังบ่ได้สัมผัสมีห้าหางหรือหกหางเนาะพ่อเนาะ
มันหลายมันหลาย แม่น
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆคือ372 472ล่ะรองก็072 172ซ้ำเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวหนูวงกลมไว้ก่อนเนาะ
มันก็สองเดือนสอง
372 472เนาะ
ครับ ครับครับ
พ่อฝันดีบ่พ่อคำนวณเลขชุดนี้ออกมาแล้ว
โอ้พ่อเป็นคนนอนบ่ค่อยฝันมันนอนดึกแล้วก็ มันบ่ค่อยฝันแหม FC โอ้แม่
อืม ค่ะ
คือว่าเฮ็ดไปสิมันออกมาก็แม่นโลดแหม
โอ้บ่ฝัน เลขเข้าก็เป็นจั่งก็เข้าจั่งซี้โลดแม่นบ่พ่อ
บ่ครับ เฮ็ดตามสูตรนี่คันถ้าบ่มีการล็อกก็คิดว่าสิออกแบบเก่าแหละครับออกซุมนี่ล่ะออกซุมเขาเจ้าอั้น
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อบอกว่าถ้าไม่อั้นงวดนี้เตรียมรับโชคเงินล้านเงินแสนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ว่ามันซื้อได้บ่เท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
มันซื้อได้นี่ครับได้เงินแล้วครับซื้อได้
ค่ะบางซื้อบ่ได้เฮาก็ซื้อโตที่มันซื้อได้อะเนาะพ่อเนาะ เลขมันก็
วิ่งเอาวิ่งเอา
เนาะวิ่งเอาเนาะ
วิ่ง
เด่นเจ็ดรองสองนี่เนาะนี่งามนี่คือสิมาคู่กันซะติ
วิ่งเจ็ดเอาเด้อ นั่นละวิ่งเอาเลยเจ็ดอ่ะ
<laughs> ค่ะ เอา
วิ่งอย่างเดียวนะอัน
เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดเลยเนาะพ่อเนาะเลขวิ่งเฮานี่เนาะ
วิ่ง บ่ เอาสูงวัดนี่
ค่ะ ตามที่หนูได้เบิ่ง
บัดนี้สิบอกตำแหน่งเด้อ บอกตำแหน่งเด้อสองหลักหน่วยเจ็ดหลักสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ สองอยู่หลักหน่วยแม่นบ่พ่อ
สองหลักหน่วยเจ็ดหลักสิบ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูเขียนสองหลักหน่วย
หลักร้อยก็3กับ4นั่นละที่แน่ๆ
ค่ะถ้าไม่เป็น3กับ4ก็จะมา1กับ0เนาะพ่อเนาะภายใน4โตนี่เนาะ
ครับครับ อันนี้4ตัวแล้วครับทุกงวดทุกงวด
จ้ะ
เห็น
อ๋อ
ได้ให้เบิ่งบ่
ค่ะเห็นอยู่ค่ะพ่อ
งวดนั้นงวดนี้ นั่นล่ะหลักร้อยมีส่ำนั้นล่ะเฮ็ดก็ออกอีหลีอ่ะ
จ้ะ อืม
เออล็อกได้แน่นอนมาสุดยอดเลยว่ะ
ค่ะนี่แล้วเราก็เอาหลักร้อยแล้วมาวิ่นเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะมันอันนี้ยาก
ในเมื่อ
คุณพ่อกินข้าวเที่ยงไปเนาะนี่ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีแล้ว
แต่ว่า ผมกินข้าวเช้ากับข้าวแลงครับ
โอ
กินได้สอง้ข้าว
กินได้สองข้าวกินกาแฟบ่พ่อ
โอ้ยก็ต้องต่อไปเลยมื้อละ3-4เที่ยว
<laughs>
มื้อนี้มาสิซื้อกาแฟดำมากินอยู่มื้อเนี่ย
โอ้ค่ะ
นี่เพิ่นแนะนำมาให้กินกาแฟดำเด้อความเป็นอันตรายแก่เส้น
ค่ะ ค่ะ พ่อเอาพ่ออวยพรให้
อิหยังก็
FC เฮาแหน่พ่อช่วงสุดท้ายนี่
อ้าวขอให้ FC ซื้อได้ทุกตัวทุกตัวเด้อ ซื้อแล้วก็ให้ได้มันหมานโชคโชคมันหมานสุผู้สุคน
ค่ะ
ให้ลำดับไปทุกคนเด้องวดเนี่ย
ค่ะ
งวดหน้าว่ากันใหม่
เนาะพ่อเนาะรอติดตามอันนี้เป็นงวดแรกของคุณพ่อจันเซียนภูเขียวเด้อค่ะ FC ค่ะ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะนี่พ่อกะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ
ครับ ครับแนวทางครับแนวทาง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอรบกวนคุณพ่อจันเซียนภูเขียว ส่ำนี้เนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่แหละค่ะ FC ค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ พ่อจันเซียนภูเขียวเนาะค่ะเพิ่นก็โทรมาให้แนวทางเนาะค่ะตามที่อยู่ใน LINE แอดเนาะค่ะคุณพ่อก็ส่งมาให้เบิ่งตลอดนะคะก็เข้าตลอดแต่ว่างวดนี้ก็เลยบอกว่าพ่องวดนี้หนูขอสัมภาษณ์พ่อได้บ่พ่อสะดวกบ่พ่อก็เลยว่าได้อยู่ว่าซั่นก็เลยก็ถือว่าเฮามานับงวดนี้เป็นงวดแรกของคุณพ่อเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีตัวเลขแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปหน้าค่อยพบค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ก็ขอให้ FC เนาะค่ะซื้อได้ถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะมีโชคเงินล้านเงินแสนจำไว้ ที่คุณพ่อบอกเนาะค่ะถ้าเลขไม่อั้นงวดนี้เตรียมตัวรับโชคเงินแสนเงินล้านกันนะคะ FC ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ